คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ <coughs> ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาเจอมาเจอกันนะครับ อ่าช่วงนี้ก็กำลังฝนกำลังสิตกพี่น้องนะครับบึมบั่มบึมบั่มอยู่ฟ้าก็ได้ <laughs> แต่ว่าไปยังแอดเปิดหมวดเครื่องบินไปแล้ว นะครับไปหมวดเปิดหมวดเปิดหมวดเครื่องบินไปแล้วนะครับอ่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอากะสำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางของแอดไต้ฟ้ามาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ หลังจากงวดก่อน นะครับเข้าไปที่ นะครับ อ่าตัวเดียวคือแปดแปดเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเบิ่งกันแล้วกันนะครับสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมเอ้ยวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับแนวทางของแอดกะ มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่ ยากอยู่พี่น้องยากนั่นยากนี่อ่าเปลี่ยนคือยากตีเพราะว่า อ่า บ้านแอดนะครับเป็นบุญเบิกบ้านหรือว่าบุญซ้ำหะหรือบุญประเพณีบุญเบิกบ้านเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกันมาทุกทุกปีนะครับโดยการนำพาของอ่าผู้นำผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็ จัดให้มีบุญเบิกบ้านนะครับแต่ก่อนก็ ใส่บั้นเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกเนาะพี่น้องเนาะบาดที่นี่ก็ ย้ำมาตามเหตุตามการนะครับ ก็คือมือแรงนะครับเจริญพระพุทธมนต์มือเศร้า ถวาย สังฆทานก็ กลางเว้นกับเบิ่งหมอลำต่อไปนะพี่น้องเนาะจากสลับมืออื่นนะครับ อ่ะ ก็ก่อนที่เข้าไปเบิ่งของแอดไต้ฟ้านะครับแนวทางของแอดไต้ฟ้าวันนี้ก็ขอ แบบเขา <coughs> ขอไอ้ บอกคำเตือนให้พี่น้องฟังจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ข้อมูลแต่ละอาจารย์ข้อมูลแต่ละสำนัก ล้วนแล้วแต่เป็นการคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณขอบคุณครับ นะครับนี่คือคำเตือนนะพี่น้องเราก่อนสีเข้าสู่บรรยากาศแนวทาง นะครับเอาพี่น้องนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับเข้ามาแล้วก็ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่สำหรับท่านที่ อ่าเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเฮา ย้ำอีกทีนึงนะครับทางช่องเฮายังเป็นช่องน้อยๆนะพี่น้องเนาะยังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับก็ บางแรงเชียร์แรงเชียร์จากพี่จากน้องเฮานั่นแหละนะครับซอยเมตตาสงสารซอยกดให้เบิ่งซอยกดเบิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับขอบคุณหลายๆการแล้วกันนะครับแชร์ไปบ่เสียตังค์พี่น้องเนาะเพื่อว่าให้พี่น้องที่ยังบ่ทันได้เห็นนะครับก็จะได้เห็นกันได้หลายขึ้นนะครับ เอามาเบิ่งกันแล้วกันครับข้อมูลของแอดไต้ฟ้างวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาได้อพี่น้องเด้อ นะครับเข่าของเพิ่นอยู่ได้อพี่น้องนะครับ เข่าของเพิ่นอยู่พี่น้องนะเพิ่นให้มาที่หลักแปดนะครับแปดสองแปดสามแปดสี่แปดหกแปดเก้า อ่าเพิ่นวงเล็บให้แปดแปด นะครับก็แปดแปด <laughs> วงเล็บสามสั้นบ่ได้พี่น้องนะครับอ่าถ้าว่าแอดบ่แม่นแม่นหลังออกนะพี่น้องเพิ่นก็ให้แม่แม่นก่อนออกนะครับเพราะว่า ทางช่องเฮานี่บ่มีนโยบายบ่ว่า บ่มีแก้ตัวเลขว่าซั่นต่อไปเนาะเนาะครับเนาะยกเว้นแต่ว่าที่เขียนผิดนะครับเขียนผิดก็สิยอมรับกันแบบนึงอยู่นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางของงวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับสำหรับแนวทางงวดวันที่ นะครับ วันที่ โอ้ยฝนตกพี่น้องเลยฝนตกแดดที่เดียวนี่ นะ <laughs> ครับ สิบหก ทับห้า ทับหกแปด ฟังเสียงฝนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แอดขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงเขียนก็สิบ่ค่อยได้เว้า เกี่ยวกับตัวเลขนะพี่น้องเนาะ ย่านบ่ขังนะแหม <laughs> นะครับ เห็นบ่พี่น้องฝนตกเป็นบาทเป็นบาทนะครับ ฝนตกเป็นบาทได้พี่น้องเด้อแต่ว่าแดดกับแดดนี่ทั้งแดดทั้งฝนตกนะครับแอดก็ใส่เสียงแห้งยางแห้งเอาเลยนะพี่น้องเนาะ เอางวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แอดไต้ฟ้าเพิ่นให้มาที่ แบบสำหรับสามตัวนี่แอดบอกบอกให้ไหนมาลงเพราะว่ามันก็สิหลายชุดโพดพี่น้องเนาะ ชุด เอ่อ สองหนึ่งนะครับสองหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นวงเล็บให้ตองหนึ่งเลยพี่น้องเด้ออ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้นะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดไต้ฟ้างวดวันที่แบบอ่างวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนี่ยเนี่ยพี่น้องอ่าสองหนึ่งห้าหนึ่งอ่า หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะครับในวงเล็บตองหนึ่งหรือว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับชอบกับจัดคัดกับพานด้วยพี่น้องด้วยแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะพี่น้องเนาะข้อมูล นี่ก็แอดก็ มาเสนอให้พี่น้องได้มาให้ได้พิจารณานะครับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกพรำๆนะครับแอดก็ใส่เสียงดังเอาพี่น้อง <laughs> นะครับมันได้อัดแล้วมันได้บันทึกแล้วก็เลยให้มันได้แล้วไปสักนะพี่น้องเก้านาทีสิบนาทีโดยประมาณนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าไปนำเนาะพี่น้องเนาะจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเฮา หลังจากที่พักไป สองสาม มือนะครับงวดที่ผ่านมานะวันที่สามที่สี่ แบบที่ห้าแม่มือที่ห้าลงอยู่นอกบ้านเนาะครับวันที่สามกับวันที่สี่นะพี่น้องวันที่สองก็ลงอยู่นะครับแต่ว่าเป็นชุดสรุป เอาเอสก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยพี่น้องเด้อหากว่าท่านใดอาจารย์ท่านใดนะครับอยากแบ่งปันข้อมูลอยากแบ่งปันแนวทางก็ยินดีนะครับ ยินดีเป็นสื่อกลางยินดีนั่นแนวทางของพี่น้องมาลงช่องให้พี่น้องได้พิจารณาพี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับสิแบ่งปันกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้เห็นกันหลายๆคนนะครับบ่ว่าสิเป็นแนวทางใดมาแต่ทางใดก็อย่าบ่ว่าสิเป็นเลขความฝันแบบเลขคำนวณหรือว่าเลขมาแต่จังใดก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะอ่าเป็นเป็นการ แบ่งปันพี่น้องนะแบ่งปันนะครับเพราะว่าบางเทื่อบางที่เนาะสิ้นสตาวาสนาถือกันอาจสิเปลี่ยนปังมากก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับข้อมูลของ อาจารย์แต่ละท่านนะที่อาตมานำลงนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตลงแป๊บนึงนะพี่น้อง ขออนุญาตเอาลงแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะโดนโพดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่คือข้อมูลแนวทางของแอดไต้ฟ้างวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับย่างเข้าไป วันที่สิบหกนี่กลางเดือนหกพวกกลางเดือนพฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางคนบางหมองบางที่ก็สิลงให้ลงหน้าเด้บาดนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนนี่คนก็สิตกกาครับแต่ว่าส่วนมากก็ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างสีแล้วเนี่ยเลยดิทั้งบ้านแอดก็ได้ทั้งบ้านผมก็ได้เนาะอ่ะเป็นยังเขาจะวานเอาไหมพี่น้องวานแล้วก็ปั้นได้ไหม <laughs> ได้ครับเฮ็ดหน้าแบบสบายสบายยังวะนะครับแต่เก่าเฮ็ดหน้าโอ้ยลงหน้านอนหน้าเป็นเดือนนะครับเป็นเดือนสองเดือนนะครับสุดสีแล้วได้ เดือนเก้าเดือนสิบกลางเก้ากลางสิบสิบเพ่งพี่สิอ่าขึ้นมาบ้านข้าวเดียวกับเป็นมุกกินแล้วนะครับ <laughs> เอา เนาะแต่สมือนี่ก็สมัยใหม่คือว่านะพี่น้องนะครับดำหน้าเฮ็ดหน้ากับมือหนึ่งสองมือก็แล้วเรียบร้อยไปหาเงินทางใหม่นะครับ เอามาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางของแอดไต้ฟ้างวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้เห็นว่าแอด คือบ่ขึ้นอีเบิ่งนี่แน่พะนาบางคนว่านะครับก็เอาบ่เปลี่ยนพี่น้องเนาะได้เบิ่งเบิ่งได้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ อ่าขออ่านให้ฟังจักหน่อยก่อนพี่น้องนะครับเพราะว่าเขาเป็นหน้าจอมันอ่านส่งสียากบาทใดบาทนึงนะครับ อ่างวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะ อ่าให้มาที่สองห้าโอ้ยพี่น้อง อ่าขออนุญาตตบปากตัวเองสองครั้งนะครับเป่าผิดพี่น้องสองหนึ่ง <laughs> โอ้ยยังสิละนะครับขนาดใส่แว่นตาเลยนี่ สองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับประเด็นไปที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอย่าวาที่ออกต่อหนึ่งอีกคือว่าหันเนาะพี่น้อง อ่ะแอดไต้ฟ้าพี่น้องเอาแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อท่านที่เข้ามาใหม่ก็ได้อย่าลืมนะพี่น้องเนาะอ่า ล็อกงวดนี้แอดที่ขอนำแอดไต้ฟ้ามานะครับ อ่าแล้วก็แอดนุ่มสุพรรณแอดบอนุ่มบอระบือนะครับก็ต่อกันไปเรื่อยแต่ว่าของเจคำนวณแม่นยังพอใจมาลงพี่น้องนะครับเอาก็บ่เปียงพี่น้องลงที่หลังหมู่กระแดงเนาะ <laughs> นะครับงวดใดมีพีอ่าครูบาอาจารย์หรือว่าอาจารย์ท่านใดเพิ่นมาก่อนก็ลงของเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับของเจ๊คำนวณแม่นก็ไว้ที่หลังก็ได้พี่น้องนะครับอย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อหางเทื่อก็ตรงกันหางเทื่อก็บ่ตรงกันเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับแนวทางก็คือแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ฟังเสียงฟ้าฮ้องเด้อพี่น้องเด้อเออแต่แวะใส่หมวดเครื่องบินไว้แล้วนะครับบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับงวดก่อนเพิ่นก็เข้าพี่น้องงวดก่อนเพิ่นเข้ามาที่เนี่ย แบบของ นี่อ่าถ้าบ้านผู้ใดเห็นอ่าได้เบิ่งก็สิเห็นอยู่นะพี่น้องเนาะนี่คือ งวดที่ผ่านมางวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพิ่นเน้นไปที่แปดได้พี่น้อง อ่าสังเกตว่าเพิ่นเน้นไปที่แปดนี่สังเกตตัวนี้นะครับสังเกตแปดข้างล่างนะครับที่วงเล็บเพิ่นให้แปดกับแปด มันมาออกสองแปดพอดีพี่น้องสองแปดพอดีแปดแปด <laughs> นะครับอ้ายก็เลยถือว่าเพิ่นเข่าอ่าอย่างคันแม่นเพิ่นเป็นเลขวิ่งก็วิ่งเข่านะพี่น้องเนาะเพิ่นมักแห้งตัวนี้เด่นไปตัวนี้แบบประมาณนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สังเกตไปพี่น้องหนึ่งทั้งหมดนะครับสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับเน้นไปที่หนึ่งนะครับเม็ดเดียวคือหนึ่งสามารถต่อก็คือหนึ่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะว่ากันไปสำหรับแอด ไต้ฟ้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลแอดไต้ฟ้านะครับขอบคุณอะไรกันแล้วกันนะครับเด้อขอบคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณสูงๆขอบคุณอย่างหองกันแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่อง ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องโชคโชคมันมันเฮงเรื่อยๆนะครับเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขในงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ